จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเสิร์ต NCT Dream Tour The Dream Show ทู in a Dream in Bangkok ของ เจ็ด หนุ่ม NCT Dream ที่ Impact Arena เมืองทองธานี งานนี้จุใจเหล่า NCT Zen เป็นอย่างดี เพราะมีถึง สาม รอบด้วยกัน ในวันที่ สิบถึงสิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ โดยบรรยากาศงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คึกคักเป็นอย่างมาก เพราะหนุ่มๆ NCT Dream ทั้งมาร์ค เหลินจวิน แจมิน เจโน่ แฮชาน เฉินเลอ และจีซอง พูดคุยอย่างเป็นกันเองถึงการมาคอนเสิร์ตในเมืองไทยแบบ full team ครั้งแรก จนเรียกกระแสตอบรับได้อย่างล้นหลาม บัตรขายหมดเกลี้ยงทั้ง สาม รอบเลยค่ะ ล่าสุดเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดี เมื่อดีเจนุ้ยนำทีมน้องดรีมโชว์เต้นเพลงที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ อย่างเพลงธาตุทองซาวด์ งานนี้ถ้าเป๊ะจอยกันสุดๆทำให้ยอดวิวใน TikTok ทะลุ สาม ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะ